รีวิวก๋วยเตี๋ยวห้อยขา พิษณุโลก
นี่ แซ่บเด้อพี่น้อง รีวิว ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาพิษณุโลก
ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาพิษณุโลก
นี่ น้ำชาเย็น ดำเฮ้ยชาดำเย็น
ชาดำเย็น
สั่งอะไรวันนี้
บะหมี่แห้ง
แซ่บแซ่บ
อยู่รู้ได้ไงว่าแซ่บ
อืม อิ่มไหมเนี่ยไม่ต้องปรุงเลยเหรอ
อืม
เธอชิมน้ำสั่งแรก อืม โอ้ยมีไข่ด้วยอ่ะ ไข่กินไข่อ่ะ ไข่ไดโนเสาร์
แซ่บปะ
ขอให้ถ่ายได้ขอด้วย
รีวิวข้าวเหนียวมะม่วง หมดแล้ว หมดแล้ว
วันนี้เราก็กินข้าวเหนียวมะม่วง แสบละแสบหลาย
แซ่บกินปะ
กิน อ่ะไหนชิมดิ ตักใส่
แซ่บปะ ขนมมาชิมข้าวเหนียวมะม่วง หนูต้อง ข้าวเหนียวไม่เอาเหรอ ข้าวเหนียวไม่เอาเหรอ
ต้องเอา มีกะทิสดด้วยอ่ะ โอ้ยหนูชิมดู หนูจะรู้มัน โอ้โห อร่อยมาก อ้าว โอ้โห
อยู่ตักไปให้แม่ชิมสิ
อร่อยไหมมันหวานหวานเนาะ
คำ ตักไปให้แม่คำหนึ่ง
แม่กินไป
ถ้วยที่สองตามมา
ไม่เสียบหรอ
แซ่บ ถ้วยที่สอง แซ่บบ่
สุดยอด
หมดแล้ว รีวิววัดใหญ่พิษโลกนะจ๊ะทุกคน
วัดพระพุทธชินราชอะ
เรามาวัดใหญ่พิษณุโลกกัน กำลังเดิน แดดร้อนมาก
รีวิว
เดี๋ยวพาไปดู มาพิษโลกต้องมาใช่ไหม
นี่ วัดพระศรีรัตนม
เขาให้นั่ง ห้ามยืนถ่ายรูป ห้อยระฆัง จะได้ดังๆเหมือนระฆัง เปี้ยงๆ
ไม่พร้อม มันห้อย อธิษฐาน
อธิษฐาน
ตีแล้ว ก็ไปใกล้ๆดิ จับเลย
<laughs>
ใส่แม่ลงเลย
อะไรของเราเธอ นี่ไง
วันเสาร์กับพฤหัสค่ะ
เสาร์กับพฤหัสอันนี้วันเสาร์
จ้า
ต่อด้วยรอยดอกไม้
เราเกิดวันพฤหัส
หนมเราสามคนเกิดวันพฤหัส
ไปเราสามคน
มาหนม
ไปขนมขนมค่ะหนมมากับพี่
ให้ทาน
ทุกอย่างเลยนะคะ ขนมขา เธอมาลอยด้วยกัน แน่นๆแน่นๆจับแน่นๆมีความสุข
ไปแล้ว
หนูลอยกับแม่มาชนพี่แล้ว คู่กัน
กัน ไปแล้ว
สาธุ
สาธุเร็วตลาดรถไฟพิษณุโลก วนนะจ๊ะวน